สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ มาเกาะตองให้แม่นะเจ้า เอาไปห่อข้าวต้มขนม ห่อจิ๊นส้มเนาะ เทศกาลมหาสงกรานต์มาถึงแล้วนะเจ้า วันเนานะ เฮาก็จะห่อข้าวต้มขนมกั๋นนะเจ้า วันตี้ 14 นะเจ้า พรุ่งนี้เป๋นวันสังขารล่องเนาะ เฮาก็จะไปวัด ส่งเคราะห์ปี๋เก่านะเจ้า ส่วนวันตี้ 16 วันปากปี๋ เฮาก็ต้อนฮับปี๋ใหม่นะเจ้า ก็มีวันสังขารล่องนะเจ้า วันเนา วันพญาวัน เฮาไปวัดกั๋นนะเจ้า ส่วนวันตี้ 16 วันปากปี๋ คือว่าวันเริ่มต้นปี๋ใหม่ไทยนะเจ้า อันนี้ก็มาเกาะตองตวยกั๋นเจ้า เกาะตองแป๋งข้าวต้มขนมนี่เฮาก็จะเริ่มเกาะกั๋นวันตี้ 12 นะเจ้า 13 เว้นไป 1 วันนะเจ้า เปิ้นถือเนาะ เปิ้นจะบ่เด็ดผักเด็ดดอกไม้ เกาะตองนะเจ้า จะทำความสะอาดบ้าน เผี้ยวบ้านเผี้ยวเฮือนไปนะเจ้า เปิ้นถือนะเจ้า ฮีตเก่าฮอยเดิมเนาะ เปิ้นบ่หื้อเก็บ เฮาก็บ่เก็บนะเจ้า แล้วก็จะไปเก็บได้อีกทีคือวันตี้ 14 นะเจ้า เปิ้นบ่หื้อเด็ดหมากไม้ไส้เครือสักอย่างนะเจ้า ซื้อเอานะเจ้า อันนี้ก็มาเกาะตองให้แม่นะเจ้า เอาไปทำขนมแล้วก็ห่อนึ่งตวยนะเจ้า แล้วก็แป๋งจิ๊นส้มตวยเนาะ จิ๊นส้มนี่เฮาก็ต้องแป๋งก่อนนะเจ้า เดี๋ยวมันจะบ่ตันปี๋ใหม่นะเจ้า มันจะบ่ตันส้มนะเจ้า จิ๊นส้มเฮาแป๋งเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็วันพูกเฮาจะห่อนะ เฮาต้องค้างไว้ 1 คืนนะเจ้า ตองกล้วยอ่อนนี่ก็จะเอาไปทำขนมเทียนนะเจ้า ส่วนกล้วยแก่น้อยนี่เฮาก็จะเอาไปห่อจิ๊นส้มนะเจ้า แล้วก็ทำเป๋นกรวยหรือว่าสวยนะเจ้า ใส่ดอกไม้ไปวัดเนาะ ใช้ตองเยอะนะเจ้า ช่วงสงกรานต์เนี่ยเจ้า พิธีมันมีเนาะ ตั้งแต่วันตี้ 13 ยันถึงวันตี้ 16 16 ก็จะส่งเคราะห์บ้านนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าวันปากปี๋ วันปี๋ใหม่เมืองนะเจ้า คือเริ่มต้นศักราชก็คือของปี๋ใหม่ไทยคือวันตี้ 16 นะเจ้า อันนี้ย้ายมาอีกต้นหนึ่งนะคะ โอ้ ว้าย มัดตอกไม่แน่นนะคะ มัดตอกไม่แน่น วันเนาเราก็ห่อข้าวต้มข้าวหนมนะคะ ข้าวต้มผัดนะคะ ขนมเทียนนะคะ กวนวุ้นนะคะ ขนมวุ้นเนาะ หลากหลายเมนูนะคะ หลักๆ ก็คือห่อนึ่ง แล้วก็อะไรอีก จิ๊นส้มนะคะ ใบตองนี่เราเอาก็ใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าทำหลากหลายเมนูเนาะ อันนี้ฝีมืออันเองนะเนี่ย มัดไม่ค่อยแน่น มาตอกเรียบร้อยแล้ว ไปเกาะตองกั๋นต่อนะเจ้า ใช้ตองเยอะนะเจ้า อันนี้ก็มีแต่ก้านอ่อนๆ นะเจ้า กล้วยเอามาปลูกในบ้านนี่ดีอย่างนะเจ้า เฮาบ่ต้องไปเกาะในป่าในสวนเนาะ เอาสวนในบ้านเฮานี่แหละเจ้า ปลูกอะหยังได้กิ๋นอันนั้นเน่อ เหมือนตี้อันบอกนะเจ้า มันง่ายนะคะ ก็ก่อเดียวนี่ก็ใช้ได้เกือบงานนะเจ้า ใบนักอยู่เนาะ ก่อใหญ่อยู่นะเจ้า หัวปี๋ก็มาแก๋งนะเจ้า หน่วยกล้วยก็เอามาบวดมาเชื่อมว่ากั๋นไปนะเจ้า ส่วนใบตองนี่ก็ต้องใช้นะเจ้า เอาไว้ห่อหมกปิ้งย่างได้หมดเนาะ ใบกล้วยอยู่ในบ้านนะเจ้า ง่ายเนาะ อันนี้เป๋นกล้วยน้ำว้านะเจ้า แต่ถ้าจะตองห่อส้มนี่ก็ห่อจิ๊นส้มนี่เฮาก็ใจ๊ตองกล้วยป่าเนี่ยมันจะยาว มันจะมีความยาวเนาะ ส่วนตองกล้วยบ้านหรือว่าของไอ้ตองกล้วยน้ำว้าก็จะประมาณนี้นะเจ้า แต่ก็พอห่อได้อยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยว่านะเจ้า ถ้ามันบ่พอนะเจ้า ค่อยไปเอาตี้สวนเนาะ สวนหลังบ้านเฮาก็มีอีกหลายต้นนะเจ้า อีกหลายก่อนะเจ้า แต่ในบ้านเฮาเนี่ยใก้ต้นชะอมเนี่ยก็จะมีอยู่สองก่อนะเจ้า แต่เนี่ยเวลาเลือกใบกล้วยก็เอาใบตี้มันแบบบ่อ่อนบ่แก่นะเจ้า ถ้าอ่อนเกินไปนี่เฮาจะเอานิยมห่อข้าวต้ม ข้าวต้มหัวหงอกนะเจ้า ข้าวต้มกล้วยอะ ตี้เอาไปต้มนะ เปิ้นจะใจ๊ใบตองกล้วยอ่อนๆ นะเจ้า ตองกล้วยนวลๆ เนาะ ส่วนไอ้ก๋างแก่ก๋างอ่อนนี่ก็นิยมเอาห่อขนมเทียนนะเจ้า ถ้าห่อจิ๊นส้มเนี่ยก็เอาตองแข็งหื้อหน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วแต่เฮาจะเอาไปใช้ห่อขนมอะหยังเนาะ คนเมืองนี้เวลาไปวัดไปวาเปิ้นจะนิยมห่อขนมใบตองนะเจ้า ห่อเองกับมือนะเจ้า ข้าวต้มข้าวหนมนะเจ้า ตี้บ้านบ่นิยมซื้อนะเจ้า แม่จะห่อเองทั้งหมดนะเจ้า จะเป๋นห่อนึ่งเนาะ น่าจะเป๋นห่อนึ่งหน่อส้มนะเจ้า เดี๋ยววันเนาค่อยว่านะเจ้า ส่วนจิ๊นส้มนี่แป๋งกั๋นตะเจ๊าแล้วเจ้า แต่คลิปยังบ่ได้ตัดต่อเนาะ วันพูกเฮาจะห่อจิ๊นส้มตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้ก็มาเกาะตองแล้วก็เอามาตากเนี่ยค่ะ อันนี้เฮาเกาะตองเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็เอามาตากเรียงรายหื้อมันโยมเหียก่อนนะเจ้า ไม่งั้นมันจะกรอบเกินไปนะเจ้า แดดก็บ่ค่อยแรงเต้าใดนะเจ้า แดดอ่อนๆ เนาะ ใบตองนี่เฮาก็เอาประมาณกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะเจ้า แต่ถ้าอ่อนๆ นั่นคือห่อข้าวต้มนะเจ้า ข้าวต้มเนี่ย ข้าวต้มหัวหงอกหรือว่าข้าวต้มมัดนะคะ ไม่ใช่ข้าวต้มผัดนะคะ แต่ถ้าห่อขนมเทียนหรือข้าวต้มผัดนะคะ หรือว่าห่อจิ๊นส้มนี่ก็ใช้ใบตองประมาณนี้นะเจ้า กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะเจ้า เพราะมันจะมีความแข็งแล้วก็ใบตองก็ยังอ่อนอยู่เนาะ แต่ถ้ามันใบตองแก่มันก็หยาบเกินไปนะเจ้า อันนี้เฮาก็รอตากหื้อมันโยมไปก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะมาแหกใบตองด้วยกั๋นนะเจ้า ต้นกล้วยสองก่อ สองก่อ หนึ่งก่อใหญ่กับหนึ่งก่อน้อย ได้ประมาณ 20 ก้านนะเจ้า แต่ถ้าบ่พอเฮาก็จะไปเอาตี้สวนหลังบ้านแหมเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาแหกด้วยกั๋นถ้ามันโยมนะเนาะ อันนี้ใบตองตี้เฮาเกี่ยวมาแต่เจ๊านะเจ้า แม่จัดการเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แหกใบตองแล้วก็มาม้วนๆ เป๋นพับเป๋นพับนะเจ้า มะรืนเฮาจะมาห่อขนมด้วยกั๋นนะเจ้า